แต่พ่นแต่พ่น้
โอ
เขาคือมีอยู่คือเจ้า
ไม่อีหยังเป็นอีหยังระบาดนี่
ลุงปลาอะไรไปอ่ะ
ป้าดมึงคอยทีลงแต่พ่นไปไปอยู่มั่งมันเป็นน้ำไหนค่อยเก่งมั่งมันเป็นน้ำไหน
หอยหอยหอย ปาด
<laughs>
ถ้าไม่มีน้ำน่ะไปไม่เป็น
โอ้ยสองคนนี้เขานั่งทำอะไรเนี่ยไม่ลงมาช่วยลุง
นั่งเป็นกำลัง
ก็เหมือนพี่นัทไง มานั่งรอว่าเมื่อไหร่พี่นัทจะลงไปช่วยลุง
เออ
ลงไปช่วยลุงถามเขาก่อนไหม
โจหมวกก็ไม่ใส่
ถามเขาก่อนไหม
พอดีก็ไม่ได้เตรียมมานะคะ
ไม่ต้องถามอยากช่วยไม่ต้องถามเลย
เดี๋ยวไปตามพี่เพชรมาช่วย
บะหมี่เกี๊ยวค่ะคุณบาย
ลุงเกรงใจ ลุงบอกว่ามัดก้าตั้งรอพวกเจ้าลงไปอุ้มอยู่
นั่งรอก็เลาะอยู่นะ
อือฮะ
เมื่อไหร่จะลงมาอุ้มมันบอก มัดก้านะ
เออเมื่อไหร่จะลงมาอุ้มมันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง รอพี่พี่พี่เพชรทำกับข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวมาช่วย
ลุงตามเมื่อยแล้วค่ะยืนแช่ขี้ตมนะ ขอบคุณหกร้อยสามสิบเจ็ดไลค์นะคะดำดำนะคะหนึ่งพันไลค์
น้าต่ายนาย่าชีแล้วตอบคิดว่าน่าจะไปนาใครต่อไป
ตอนนี้แดดร้อนมาก
นาย่าอาชีเหรอ ของแม่เบนก็น่าจะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่สิไปหาหมวก
ของแม่เบน
ของ
ใส่
อ๋อแต่พรุ่ง
แม่เบน
เอฟซีก่อนเด้อค่ะเด้อ
นี้ไปวานอน น้าต่ายไปวานอนพรุ่งนี้
พี่นาเราจะไปล้างขาที่ไหน
ต้องถามถามป้าก่อนถ้าไปนอนค้างคืนอาจจะไม่ได้ไป เพราะว่าต้องมากรีดยาง
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ไปค้างคืนนี้ก็คือไป ไปไป
ต้องลองถาม
ถามป้าก่อนว่าจะไปกลับไหม หรือว่า
ไลฟ์นี้ขอหนึ่งพันไลค์นะคะเพื่อนๆช่วยไว้ทางเราทำได้ทุกท่านครับดำนาใคร
ในความคิดในความคิดเมย์คิดว่า ค้างหรือไม่ค้าง
น่าจะค้าง
ก่อน ดำนา
<laughs>
ไม่ถ้าค้างก็ไปค้างแต่น้าต่ายติดติด
ย่าอาชินะคะย่าอาชิ ตัวแม่ตอบ
กรีด
เดี๋ยวต้อง
ลุงได้
ยางเนาะ
ต้องถามนะเสริมก่อนว่า
ใส่หมวกไหมคะ ไม่ได้ใส่ค่ะ ไม่ได้ใส่มานะคะ
ว่าไปได้ไหม
ถ้าไปค้างก็ เมย์จะม
เออลงไปโอ้ลงไปก่อนี
เอ้ยแต่ก็นอนบ้านลุงได้นะต่าย
ได้แต่ต้องถาม
ไปแล้วโอ้ไปแล้ว
ถาม น้าเสริมก่อน
อืม
ไม่ได้สู้
ว่ากรีดยาง
ร้อนขนาดนี้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
กรีดยางคนเดียวได้ไหม นี่ดูดูดู
ไปกลางร่มให้ เอฟ ซี ก่อนเด้อ เอฟ ซี คอยตากแดดแล้ว
จักมันนึกอีหยังไปดอก
เมื่อเมนดำหมด
ไม่เห็นบังเลย
ๆเปิดหอย อ๋อโยนเผือกหอยนึกว่าฟางที่ตมหาใคร
เมื่อไหร่ป้าจะมานี่ เอฟ ซี แกร้อนแล้วนะเนี่ย เอฟ ซี ป้าร้อนแล้วนะ
อะไรลูก
อ้ายเป็นตอกมัดลาดำหน้าแล้วเหยียบใส่โถ
โอ้
ม
ยร้องเพลงนะครับอารมณ์ดีแท้เลยนะ
<laughs> จังสี่ล่ะ จังบ่ต้องแล้วไว้ดอก ได้หลายคลิปอยู่
ค่อยๆไปลูก ค่อยๆทำ
ไม่ จะ จะได้มีหลายๆคลิปไง
ถ้าลงไปตรงนั้นจะเหยียบได้
ตรงไหน
อ๋อนี่ไงพี่กี่มา
โอ้โห
ลุงใครมาให้กำลังใจลุงข้างหลัง เพื่ออะไรแค่เอามาไวมาก
เดี๋ยวเมย์ลงไปข้างล่าง
พี่รัชนีมา
มันจะเหยียบอันนี้ไหม
ไม่เหยียบเราก็ไป ไม่เหยียบไม่เหยียบ แต่เล็บขบ ถ้าดำลงไปขี้โคลนแบบเนี้ย เล็บขบ ดูดูลงไปแล้ว อยากได้ภาพที่สวยงาม <laughs> นี่ดูน้องเมย์ลงไปแล้ว ผู้ที่อยากได้ภาพที่สวยงาม เพื่อท่านผู้ชม โอ้ดูดูดู อืม โอ้ยะยาสุปักเลิกไหล มันสิบ่ขึ้น
อ่าเดี๋ยวเรามาใหม่ เดี๋ยวฟังพี่เจ็บเป็ดอ่า ไปครับเราไปนู่น
ดู ดูโอสตอรี่นะคะ เอาลงทั้งกระปั้นเลยนะคะ
กับเราอยู่นู่น กับเราอยู่นู่นเอ้าพี่โจ้ฝากด้วย
นี่
ฝากพี่สายพี่ต้นนะ
ลง ลงนู่น
เดี๋ยวกันกินข้าวก่อนเชิญทำกับข้าวละ
ฮะ ใครทำกับข้าวเหรอ มาเดี๋ยวฝากถือให้ก็ได้ กล้องของโอ
ให้น้าต่ายถือได้
เออ
ให้น้าโทรหา
อู้ทำไมมันหนักจัง เออ นี่
ร่วมเลย
โอก็ดำนา ป้าดลิบปับลิบปับเลย
ถ้าน้องอ้อมานี่ก็ม่วนมวนๆกัน
ดู
กันนั่นแหละค่ะ เสียดายนะน้องอ้อยังไม่ได้มาน้องอ้อทำธุระยังไม่เสร็จ
ทีมยูทูบเบอร์อยู่ ที่สายบุญนะคะ
สิบหกแล้วนะคะทำงานให้ได้
นู่น นู่น
ต้องขออภัยนะคะ ทิ้งไว้ตากแดด ก็ไม่ได้
โอเคครับลง
โอ้ยมาเลยนะคะ ได้ที่หนึ่งตลอดค่ะ ไปไวมากเลยค่ะ
อู้คือลมเนี่ยมึงเลย
ผู้ใดกระโตนลงว่าแต่มองหันเนาะ โอ้โอ้แต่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  ป้าดากด stop ให้หน่อย
ไหนคะ
ตรงที่มันเป็นสองขีดเนี่ย
สังเกตดูว่าพี่ทำงานกับเขาเนี่ยหน้าเขาจะไม่ไม่สดชื่นขนาดนี้ นี่ขนาดตากแดดยังหล่อปะโทปะโทนะ
ตากแดดยังหล่อปะโท
จริงจริงดูดูเขาเงยหน้าเมื่อกี้เขาเขามีความพี่อย่าพูดมากนะ เดี๋ยวเขาซึ้งนะ
ลุงดำอ้อมละ ใช่ใช่ลุงลุงดำอ้อมละ
จริงตาลุง
นี่นะคะร่มนี่นะคะร่มไม้เย็น
อืม
โทรศัพท์ใครครับ
ไม่รู้ อืม ยูทูบเบอร์ของเราก็ดำนาค่ะ
ใช้ละย่าใช้ละป้า
กล้องกับใครไว้ได้หนูจะไปเอาข้าวเอาน้ำน้าต่ายหนูจะฝากกล้องกับใครได้หนูจะไปเอาข้าวเอาน้ำ
ป้าอยู่มุมไหนป้า
ไม่ได้แล้วหนูมีสี่กล้องแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ของป้าด้วยช่องป้าด้วย
นี่คุณ อีกกล้องหนึ่งคุณเหน็บหูไว้เลย
อ๋ออันนี้ อันนี้ช่องป้าใช่ไหม
ช่องช่องป้า
อ่าอยู่กับช่องป้าก่อนนะอ่ะเปลี่ยนขาตั้งไว้
นี่
หน้าแรก
ขาไม่ได้มานะคะ
ใช่
โอ้โห
อ่ะอยู่นี่นะคะพี่น่าจะไปเอาน้ำเอาข้าวที่ลุงนะ
พี่อ้อสู้สู้พี่อ้อสู้สู้
อยู่กับลุงนะ
โอ้จับให้สุดเลยค่ะ
นี่
จับให้สุดหัวก้า
ใส่เสื้อแขนสั้นมาด้วยนะทีนี้
มันบอกโอ้ โอ้โอ้
จะ
จับให้สุดหัวก้าเลยลูก
เอาไปเลย
อืม
เออผมเอาลากออกนอกเลยเห็นไหมผมผมก็ทิ่มลงเลย
ลุงลุงเหมือนลุงวัดตารางไว้เลยอ่ะ ระยะห่างพอดีเป๊ะเลย
นี่นะคะรูปโหลก็ยังมาดำนา
โอ้โห
เป็นด้วยนะคะสาวๆกรีดเลยนะคะกรีดเลยนะคะ
หน้า หน้าหน้าหน้าให้นี่คือสีได้เขาร้ายเว้ย
ห่วงไงค่ะห่วงไง
ผู้ทุ่มทุนผู้ทุ่ม
แม่แม่
ทุ่มทุนสร้าง
น้องเมย์ถ่ายมุมที่พี่โอ้ ดำไว้เลยนะ ถ้าสักวันหนึ่งมันล้มเลยหน้าต้องให้พี่โอ้มาซ่อม
อะไรนะ อะไรพี่ อยู่แน่นอน
อ่ะแน่นอน
มันจะดกกว่าตกดกกว่าเพื่อนด้วยตรงนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
รวงใหญ่รวงหนักด้วยบอก
ขอบคุณค่ะ
อ้าวสาวๆนะคะ มาช่วยโอ้สตอรี่ดำนาด้วย